ウルトラの父がいる、ウルトラの母がいる、そして太郎がここにいる。
สวัสดีครับผมปอยูโร่และ
สวัสดีครับผม ผมป๋าเอ็กซ์ครับอ่า
อ่าพี่เอ็กซ์วันนี้เรามากันณสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่ง
อืม
พี่เอ็กซ์บอกว่ายอดมากเลยปอควรมาใช่ไหมครับอ่าวันนี้ผมก็เลยตามป๋าเอ็กซ์มานะฮะ
สุดยอดมาก ใช่แล้ว อืม
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน
นี่
นี่
เอ๊ะมันจะคืออะไรนะ นี่ นะ
ประตูก็เจ๋งสุดยอดแล้วนะครับ
ประตูมานะครับ อุลตร้าแมน
นี่โอ้โห
แล้วก็คือน้องก็จะเป็นทั้งสายอุลตร้าแมน แล้วก็ฮีโร่เก่าไอ้มดแดงก็มีนะครับ
โอ้โหด้านนู้นนะฮะนี่
ดูด้านนู้นก็เป็นมดแดง ซึ่งน้องคนเนี้ยผมเคยเห็นอยู่ในคลิปโฆษณาของเล่นชิ้นหนึ่งก็คือของเล่นของจัมโบเอ
ครับ อ่าครับ
เมื่อปี สองห้าสี่สี่
โอ
คือตอนนั้นน้อง้ก็ยังเด็กอยู่เป็นนักสะสมตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็คือก็ไม่ได้มีโอกาสเจอกัน ก็คือมาเจอกันอีกทีตอนที่เป็นตอนนั้นจัดงานที่ร้านที่อาสมโภชมาแล้วก็ไปขอลายเซ็นกัน
อ่า ครับ ครับ โอ
หลังจากนั้น้ก็เจอกันในโซเชียล ก็ได้เจอกันได้คุยกัน
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็มีโอกาสดีที่จะมาบุกบ้านนักสะสมที่สะสมมาตั้งแต่เด็กเลย
นี่ผ่านไป ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ยี่สิบสี่ปี มาดูจากเด็กวันนั้นตอนนี้เขาจะเป็นยังไง
เด็กวันนั้นจนวันนี้นะครับ ว่าแล้วก็
มา ขอเชิญนะครับ
เรามาพบกับคุณพิชนะครับ
อ้าวมาแล้ว
นี่
ครับสวัสดีคร
ครับอ่า
ครับสวัสัดีครั
บสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ
บ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับชื่อพีชินโรจน์ครับน้องพีทครับ
ชื่อน้องพีทหรือปิ๊งเนาะ
<laughs>
ถ้าคนเคยดูโฆษณา ยู บี ซี ของจัมโบเอสมัยก่อนก็จะเห็นว่าก็คือเขาเป็นนักสะสมตั้งแต่เด็กๆแล้ว
สมัยก่อนครับ
อ่า
แล้วก็จะมีมาถ่ายที่บ้านเป็นของสะสมเยอะมาก
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูของเล่นแต่ละชิ้นเป็นยังไง
อืม
แต่ที่รู้มาว่านอกจากจะเป็นของเล่นที่เป็นของหายากของที่เขาเก็บแล้วเนี่ยยังมี character พิเศษซึ่งก็คือลายเซ็น
โอ้ลายเซ็นโอ้โหอันนี้
ของเล่นนี้เขาจะ เสาะหาไปหาลายเซ็นของนักแสดงหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะมาอยู่บนผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นด้วยนะ
ครับ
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 อันนี้จะไล่เฉพาะที่มีลายเซ็นใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
จริงๆตู้นี้จะเป็นตู้ที่เพิ่งทำเพิ่มเข้ามาใหม่ครับเดิมเนี่ยตู้นี้จะไม่ได้มีอยู่ตั้งแต่แรก
อืม
แล้วตู้นี้เนี่ยก็คือรวมทุกๆอย่างมันอาจจะสเปซสปะไปบ้างนิดนึงอย่างพวกข้างบนก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ แล้วก็มีหัวพวกอุลตร้าแมนและด้านล่างก็จะเป็น
ครับ
soft ครับ
อืม
ในแต่ละตู้ที่จะพาไปชมหลังจากนี้ครับก็จะมีของเล่นที่มีลายเซ็นปะปนกันไปด้วย
ครับ
ครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีอย่างตู้นี้ครับอันนี้ก็จะเป็น บี โฟร์ Real ของไฟครับ
นี่
โอ
ก็คือ
้
คาเมนไรเดอร์ไฟนะครับ
จะมี แต่ว่าสีลายเซ็นเนี้ยจะไม่ใช่ลายเซ็นของพระเอกเลย
อิโดอิทาคุมิ
แต่จะเป็น แต่จะเป็นลายเซ็นของเหล่าบรรดาที่เคยใช้เข็มขัดไฟ
อ
เรียกอย่างนั้นดีกว่า
โอ
ืม
ก็คือจะมีพระรองอย่างไคสะครับ
้
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นของที่ชื่อคิตาสกิก็คือ Dragon of Fenox ในเรื่อง
อืม
แล้วสองอันนี้ก็จะเป็น คิบะ Horse of Fenox แล้วก็ตัวทาคุมะที่เป็น Centipede of Fenox of Fenox ตะขาบ
อืม
อ่าก็คือจะมีสี่ลายเซ็นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะไม่มีของพระเอกที่อยู่ในกล่องอันนี้
โอ้ยังขาดอิโดอิทาคุมิอ่าเราดู
ใช่ครับ
อืม
คือในเรื่องเนี่ย คนที่จะแปลงร่างได้เนี่ยคนธรรมดาแปลงร่างไม่ได้
ก็คือต้องเป็นอ่าต้องเป็นออฟเฟน็อกเท่านั้น
ต้องเป็นเอฟเฟน็อกตอนนั้นเราดูเราก็สงสัยเฮ้ยทำไมพระเอกมันแปลงร่างได้วะแล้วมันมาเฉลยตอนหลังใช่
ใช่ครับ อ่าใช่จนกลางเรื่องมันถึงมาเฉลยใช่ครับ
อ่านี่ชิ้นแรกมาก็โหดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น ซุปเปอร์กันครับของ เอ ทอย ก็จะมีลายเซ็นของคุณซุซุมุคุโรเบะ
นี่
เป็นนักแสดงอุลตร้าแมนคนแรก
อืม
โอ้โห
นี่โอ้โห
โหอันนี้เป็นของเขาเลยเซ็นเขาเลยเนี่ยใช่ไหมฮะ
นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนเขาเซ็นกับ
ครับ
อ๋อเซ็นให้
หัว
อ๋อ
<laughs> เหมือนเขาเซ็นกับหัวอีกทีแต่จริงๆลายเซ็นของเขาเนี่ยจะเป็นด้านหลังแล้วก
น้องปิงไม่ได้แกะเลยนะยังอยู่ในสภาพเดิม
็ อันนี้ก็เป็น Black ครับ
ๆอันนี้แบล็ค
โอ้นี่คุณลายเซ็นคุณเทสึโอะเลย
นี
คุณเทสเซอร์คุราตะครับ
โอ้โห ยอด
นี่ เป็นไง
อืม
เป็นไง
เซ็นสดเลยนะครับนี่
ใช่ครับอันนี้ก็เหมือนกัน คุณคุราตะเหมือนกัน
โอ้โห คุณคุระตะเนี่ยผมว่าหล่อสุดแล้วนะในนักแสดง
ใช่ในบรรดาโชวะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นครับ
นี่อุลตร้าเซเว่น
โอ้ยอุลตร้าเซเว่น
โบเลบิชิแดน
โอ้ถ้าว่าเหมือนจะวาดเป็นเป็น
ชื่อในหนัง
ใช่ครับเป็นเป็นวาด
นะนะเป็นหัว
โอ้ว่า
เป็น
เขาเลย
เป็นด้วยนะแล้วก็มีใส่ลายเซ็นไปเนี่ยนะ
ใช่ ใช่โอ้ create
โอ้โห ละเอียดจริงๆ
เหมือนตัวเจ้าของเขาก็ create ให้เหมาะสมกับตัวบทบาทที่เขาแสดงด้วย
อ่า
อืม
ครับ
ตู้แรกก็อึ้งแล้วเนาะตู้แรกก็โอ้โห
ตัวแรกก็
นี่เหมือนกับ ลงอักขระนะเพิ่มเพิ่ม
ใช่ใช่
ครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าในอนาคต
มูลค่า อืม
จริงๆอันนี้จะเป็นฝั่ง Power Ranger ครับ
นี่ Power Ranger
อืม
อันนี้จะเป็นฟังโกป๊อป
นี่
ก็คือเป็นบทบาทของนักแสดงคนนั้น
นี่สีชมพู นี่หมุนให้ดูรอบๆครับ
อืม
นี่ นี่ตัวสีเขียว
อันนี้จะเป็นคุณเจสันเดวิดแฟรงค์ ซึ่งณตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาฆ่าตัวตาย
อืม
เดิมเนี่ยครับคุณเจสันเนี่ยเขาจะ
ตัวอย่าง
เซ็นตามงาน Comic Con อะไรพวกเนี้ยครับของต่างประเทศ
อืม
พอเขาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ย ลายเซ็นของเขาก็เลยเพิ่ม
เพิ่มมูลค่า
ใช่เพิ่ม
มูลค่า
ดูข้างในนี่ดูข้างในปอดูข้างใน
ตัวอื่น
เหลืออีกเยอะเลยดิโอ้โห
นี่เป็นเรื่องไอ้ Power Ranger เนาะ
Power Ranger หมดเลยครับจะจะเป็นฝั่งของ
ยูเรนยูเรนเจอร์นะ
Power Ranger ใช่ครับ
อืม
จะเป็นนักแสดงในฝั่งของอ่าฝรั่ง
ครับครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นครับคิบะเรนเจอร์
โอ้
นี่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 ใช่ไหม นี่
ใช่ครับ
โอ้โห
คือนักแสดงใช่ไหมนี่เซ็นให้เห็นกันจะจะเลยนี่
นี่ อืม ของแท้ ของแท้แน่นอน
แท้เลย
อ่าด้านบนเนี่ยครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับลายเซ็นซะทีเดียว แต่ว่าก็จะ
อืม
ก็จะเป็นพวกที่เป็นเงินเงินทองทองหรือว่ามันจะเป็นในเรื่องของพวกเป็นอัญมณีแนวแนวนั้นมากกว่าที่จะเป็นของ
นี่ สไตล์อุลตร้าแมน อืม
อ๋อ
เล่นของสะสม
อ๋อ อันเนี้ยใช่ไหมฮะไอ้
ใช่ครับ
อุลตร้าแมนสีทองอะนะอ๋อ
อืม
หายากใช่ไหมฮะอันนี้
อันนี้จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึง
ครับ
ไม่ใช่ทองแท้ใช่ไหม
ทองแท้ครับ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู
ถ้าทองแท้นี่มันตอนนี้
โหตอนนี้มูลค่าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้บาทเดียวมันก็ เกือบหกหมื่นแล้วไงนี่ห้าสิบห้าปี
เพิ่งเห็น
ห้าสิบห้าทำครบรอบห้าสิบห้าปีอุลตร้าแมนครับ
ทำครบรอบห้าสิบห้าปี
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะ
มันก็จะมี ห้าสิบห้า ชิ้น ซึ่งมันจะระบุตัว number
โอ้ห้าสิบห้าชิ้นโอ้โหมาอยู่ที่นี่หนึ่งชิ้น
นี่คุณพีทได้มันมันเป็นของจากญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้พี่ปอ
ฮะ
จับ
เอาให้เหรออ๋อเอาให้จับโอเคโอเค
ออกให้ดูนะ
ตกใจนึกว่าจะให้
อันนั้นจะเป็นในส่วนของเลโอริงครับ ก็คือ
อ๋อ
แหวน
อันนี้แหวนเลโอลิง
เลโอ
นี่ไง
โอ้เออเร็วเลย โอ
อุปกรณ์แปลงร่างเลโอโถเอ้ยอุลตร้าแมนเลโอนี่คนชอบเยอะนะ
้
ใช่ครับ
มีคนชอบอุลตร้าแมนเลโอเยอะ
อันนี้ก็หายากเหมือนกันใช่ไหมครับคุณพีท
อันนี้มันจริงจริงๆมันจะพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับกึ่งพวกเอ่ออัญมณีหรืออะไรพวกเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นราคามันจะค่อนข้างต่าง
สูง
ใช่ใช่
จากพวก ดีเอ็กซ์ ครับ
อืม
คืออัญมณีก็แพงแล้วไงแต่เป็นจาก character อีกไงโอ้โห
ใช่ ครับ
เห็นแล้วขนลุกเลยอะ
ไปลองจับได้นะ
เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยนะแต่อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะห้า
โอ้โห
ผมกะจะปอบผมกะจะปล่อยแล้ว
สิบห้า ห้าสิบห้าชิ้นในโลก
อืม ผมขอสัมผัสสักนิดนึง
ขอสัมผัสหน่อยนะ
เอาเลยครับพี่
โอ้โห
สัมผัสทองเราก็จะโรยเงินทองมั่ง
นิดนึงนิดนึงโอ้ย
โอ้โห สุดยอดเลย ห้าสิบห้าชิ้นนะครับ
โคตรสวยเลยนะ
เดี๋ยวตอนหลังเรามาถามว่า
ทองอลามเลย
เขาหามาได้ยังไงอ่าเรามาดูหามาได้ยังไงอ่านอกนั้นก็ยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ยงานนี่งานไทยงานไทยก็มี
อืม อ่า
นี่งานไทย
ใช่อันนี้แถม ดีวีดี
นี่อุลตร้าแมนเป็นของแถมดีวีดีอ่าแต่นี่มีลายเซ็น
มีลายเซ็น
ลายเซ็นคุณอาสมโพธ
ลายเซ็นอสมโพธด้วย คือเก็บหมดเนาะคือขอเป็น character นั้น
ใช่ครับ
จะเป็นงานไทยงานต่างชาติงานอะไรก็เก็บหมด
ใช่ครับ อันนี้ก็จะ อ่าเป็นไฟแช็กซิปโป้ครับ
มีไฟแช็ก
ห้าสิบห้า ปีเหมือนกัน แต่ว่าไฟแช็กเนี่ยมันจะมี number อยู่ข้างหลัง
อืม
อันนี้จะเป็น ห้าสิบห้าทับห้าสิบห้า
เบอร์ห้าสิบห้าทับห้าสิบห้า
ครับ โอ้โหเบอร์เบอร์นั่นด้วยเลขสวยด้วย
อันนี้คูกะครับ
ไฟแช็ก อ่ะ
อันนี้จะ สามร้อย ชิ้น แต่ว่า ซิปโป้อันนี้เลขมันจะอยู่เนี่ยครับ number มันจะศูนย์ศูนย์ศูนย์
อืม
อื
อืมอันนี้ยังไม่เจอนักแสดงใช่ไหม
ม
มันไม่รู้เส้นตรงไหนด้วย
ยังไม่เจอนะ
<laughs> โจดากิริน่าจะไม่เจอ
ใช่ เห็นหน้าล่าสุดนี่เห็นเขาจะกลับมาเป็นภาคเสียงแล้วนะ
นี่ นี่เซเว่น
เซ
เซเว่นเนี่ย
เซเว่นครับ
เออ
อันนี้จะเป็น
ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ละ
ชื่อนักแสดงจริงๆใช่ไหมครับหรือว่า
ครับ ที่นักแสดงเลย
คุณโคจิ อันนี้จะเป็นตัวเงินครับ อันนี้จะเป็นเงินแท้
โอ้เมื่อกี้เราเจอทองแท้นะครับอันนี้เจอเงิน
นี่เงินแท้ อันนี้เป็นอ๋อเป็นหัวเป็นบัสนะ
โอ้โหเป็นบัสเป็นบัสหัวอุลตร้าเซเว่น
เป็นบัตรครึ่งตัว
อืม
จริงๆมันมีเป็นทองด้วยนะครับ แต่ว่าทองเนี่ยราคาประมาณ สามล้านเยน
อื
โอ้
ม
<laughs> ก็ไว้ก่อนดีกว่าเอาเอาแค่
ล้านหนึ่ง
อืม
ทองเอาแค่เงินแล้วกัน อันนี้ผลิตน่าน่าจะเมื่อประมาณปีสองปีได้แล้วครับ
เออเพราะว่าถ้าเราถ้าตอนนั้นเราซื้อมาสามล้านเยนตอนนี้ก็น่าจะไปเยอะแล้วนะ
อืม
เพราะมันขึ้นทำราคาทองถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยลายเซ็นวีสามนี่
อ้าว
โอ้ย
นักแสดงมาไม่ได้
อืมเสียดาย
เสียดาย แต่เราอาจจะเจอคนอื่นมาแทน
ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์พิเศ
<laughs> อาจจะมี
อืม
ษขึ้นมาอาจจะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์พิเศษ ซึ่งเราบอกในเทปนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
แน่เดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องมีเซอร์ไพรส์เพิ่งมาสองตู้เอง
<laughs> ต้องเก็บไว้เป็นความลับ
อ่านี่ยังมีอีกเยอะเลย
อันนี้เราไล่ไล่ยาวเลยใช่ไหมครับ
อ่ะลองดูภาพรวมๆ เดี๋ยวลองไล่ยาวๆรวมๆเลยก็ได้ฮะจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมของของยังมีอีกเยอะนะที่ที่ยังใส่ตู้ไม่ได้
โอเค ที่ยังไม่ได้เอา
ก็มีลายเซ็นนะอุ้ยนี่ลายเซ็นใครเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยพี่
อะไรมาดู
อ่า อันนี้เป็น
นักแสดงแมน
อันนี้จะเป็นตู้พวกอุปกรณ์
นักแสดงครับอุลตร้า อุลตร้าแมนเซเว่นแจ็คแล้วก็เอสครับ
อุปกรณ์แปลงร่างอุปกรณ์ต่างๆเนาะ
ส่วนด้านล่างจะเป็นเมบิอุส เดี๋ยวจริงๆ อันนี้จะมีเปรียบเทียบให้อีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับ
นี่พอตั้งให้ดูสวยแล้วมีอะไรมีลายเซ็นแล้วก็มีฐานไงนะ
ครับ โอ้มีลายเซ็นแทบทุกอย่างเลยอะ
อันนี้จะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมน
นี่คือดู อืม
ก็คือมันจะมีลายเซ็นของอุลตร้าแมนเซเว่นแจ็คแล้วก็เอสครับ
อันนี้อันนี้ทาโร่ นี่ทาโร่ใช่ไหม
ซึ่งในในภาพเนี่ยจะขาดทาโร่ไปเพราะว่าปัจจุบันนักแสดงทา
อืม
อ๋อ
โร่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในวงการ เพราะฉะนั้นการจะไล่เก็บลายเซ็นเขาเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่ง
อืม
จริงๆมันจะมีกล่องสองแบบครับ ก็คืออีกแบบอีกแบบนึงเนี่ยความต่างมันจะอยู่แค่บนหัว
อ่าเอา อ่าหัวไม่เหมือนกัน
อันนี้จะทำมาเนื่องในโอกาสของภาค movie อะครับ แต่อันนี้จะเป็นกล่องปกติ
อืม
ซึ่งตัวอุปกรณ์เนี่ยจะเหมือนกันทุกๆอย่าง จะต่างกันแค่บนหัวกล่องแค่นั้นเอง
อืม
นี่แล้วก็ข้างหลังข้างหลังก็จะมีนักแสดงให้เห็นด้วย
อ่าใช่
เออ
นี่อันนี้
ครับ
นี่นี่โอ้โห
นี่โมริชิแดน
มีรูปด้วยนี่ โอ้โห
อันนี้ก็จะเปรียบเทียบกันก็ก็คือจะคล้ายๆ ก็จะมีลายเซ็นของทั้งสี่คน ห้าคนครับ
อืม
รวมเมบิอุสอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็จะเหมือนกันทั้งสองกล่อง
นี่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 
เก็บก่อน ไหนไหน
โอ้โหรูปคุณอาสมโภชด้วยนี่
มีมีมีอ่ามาดูอันนี้
อ่านี่
อ่านี่แหละอันเนี้ยอันนี้มาดูนี่
เนี่ยแหละ นี่ก็
อันเนี้ยที่เจอน้องปิ๊งตอนตอนในคลิป
ออก ยู บีซี
ยูบีซี
ใช่ไหมพี่
อ่ะ จัมโบเออันนี้ก็คือเนี่ยตอนเด็กๆเลย
สมัยก่อนมันเป็นเคเบิล
อันนี้สมัยก่อน
ยู บี ซี เนอะ
ครับเป็นเคเบิลเป็นทำทำพิเศษทำของขายขึ้นมารู้สึกจะเห็นอยู่ข้างหลังนะอันนู้นเจอพอดีเลย
อืม
เนี่ยคือจากอันนี้ที่เป็นโฆษณาอันนี้นี่โฆษณางานกล่องนี้
อ๋อ
นี่กล่อง
อ๋อตัวนี้ตั้งแต่ปีสี่สี่เลยเหรอพี่
เป็นกล่องยอดมนุษย์จัมโบเอใช่
ใช่ครับ
โอ้ผมเออผมมีที่บ้านอยู่ตัวนึง
ใช่
เพิ่งรู้เลยนะว่าปีสี่สี่
นี่
<laughs>
นี่เป็นนะครับ Hyper เป็น Hyper Model ห้าสิบเซนยอดมนุษย์จัมโบ้เอแล้วก็มีลายเซ็น
ของคุณอาสมโพธิ
นี่เอสสนใจนี่เราเขียนชื่อให้ด้วยนะนี่
เออ
มีเขียนชื่อให้ด้วยอันนี้ปัจจุบันก็หายากแล้วนะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะที่ร้านอาทากิโตะช็อป
อ่าใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลย
อ่ะสนใจก็ติดต่อที่ร้านยังพอมีอยู่นะครับ
<laughs> อันนี้จะเป็นอ่าอาคิเขาเรียกว่าอะไร
นี่
เหมือนเป็นแก้วสี่มิติ
อ๋อเหมือนเป็น ใช่ใช่
อันนี้จะ not for sale ครับ ก็จะมีแค่ร้อยชิ้น ก็คือจะมองมุมไหนมันก็จะเป็นอุลตร้าชินอุลตร้าแมนแล้วก็เป็นตึก
อืม
เป็นของญี่ปุ่นเหรอครับ
ของญี่ปุ่นครับ ก็คือจะเป็นรูปตามนี้เลยครับ
โอ้ แฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมนอีกคนหนึ่งเลยนะพี่
อืม
เมื่อกี้เป็นชินอุลตร้าแมน แต่ว่าอันนี้จะเป็น สัตว์ประหลาดแซตตันครับ อันนี้จำนวนก็จะน้อยลงไปอีกเพราะว่าอันนี้จะเป็นแค่ห้าสิบชิ้น จะมี
ตอนเซตอน
run number อยู่ข้างล่าง
นี่มีห้าสิบชิ้นนี่ชิ้นที่ยี่สิบชิ้นที่ยี่สิบห้า
ห้า
มีพวกเข็มขัดแปลงร่างดีเอ็กซ์ต่างๆนี่โอ้โห
พวกดีเอ็กซ์อุปกรณ์เข็มขัดแปลงร่างครับ
ดูแว่นของอุลตร้าไอของ อุลตร้าเซเว่นเนี่ยนะครับจะมีลายเซ็นกำกับให้หมดเลย
เซเว่น
ใน เอส ไอ ซี ก็มีนะพวกงาน เอส ไอ ซี
เออ
เนี่ยก็มีไล่ลายเซ็น
รถบังคับของไฟจะเป็นลายเซ็นของนางเอกครับ
อันนี้รถบังคับเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โอ้
เป็นลายเซ็นนางเอกมาริ
วันนี้ก็เคยจะแปลงร่างนะแต่แปลงไม่ได้แปลงแล้วก็เด้งออกมา
ใช่ครับแต่แปลงไม่สำเร็จเพราะว่าเขาเขาไม่ใช่ออเฟนอก
ผมไม่ใช่แอลเฟน็อกเออ
อันนี้ก็จะเป็นอุลตร้าไอเหมือนกันเป็นแว่นของเซเว่นเหมือนกันครับ
อันนี้อุลตร้าไอ
แต่กล่องีมันจะ
ม ลายเซ็นอีกแล้ว
พรีเมียมกว่า
ลายเซ็นแล้วเขาจะมีเหมือนวาดดูดีๆนะมันจะเป็นเป็นหัวอุลตร้าอุลตร้าเซเว่นด้วยนะใช่ไหม
อืม ใช่ เขา create นะเซเว่นเนี่ย
เออ เขามีกล่องใส่ให้ด้วย
โอ
ใช่ครับ เป็นกล่อง้ใส่แว่น
อือฮึ
แล้วเขาก็จะเซ็นที่ตัวแว่น
นี่คือตัวแว่นเลย
เอ๊ะ
นี่ของแท้นะครับของแท้
มีหลักหลักฐานยืนยันนี่
ของแท้นะครับ
เออ
ยี่ห้อ Inspire นี่รู้สึกเหมือนจะเลิกผลิตไปแล้วครับ จะเป็น อุลตร้าลิง ของอุลตร้าแมน เอ
อ๋อนี่อุปกรณ์แปลงร่างอีกแล้ว อีกลายเซ็นอีกแล้วเห็นไหมลายเซ็น
นี่จะมี อ่าเป็นนางเอกคุณยูโกะ
ครับ
อืม
ที่เขาจะแปลงร่างคู่กับคุณ
เจ้าหญิงดวงจันทร์อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่คือตอนแรกๆต้องต้องต้องสองคนแปลงร่าง
ใช่แล้ว
อ๋อ
ด้วยเรตติ้งที่ว่าสมัยก่อนเด็กมันอาจจะเลียนแบบไม่ได้เขาก็เลยตัดช่วงที่เป็นนางเอกออกอ่าเป็นคนเดียวใช่ครับ
เออเออ หลังๆโผล่มาคือพระเอกอย่างเดียวละเออ
เป็นไงคุณ
พระเอกแปลงคนเดียว
คุณพีทได้เคยมาใส่เล่นบ้างครับบ้างไหมครับเนี่ยสวยนะผมว่า
ยังไม่เคยเลยครับ
เออน่ามาใส่เล่นนะ
นี่ไม่ถึงครึ่งเลย
ด้านล่าง
มีไปเรื่อยๆอีก
ด้านล่างในส่วนของเซนไตอะครับ อันนั้นก็จะเป็นลายเซ็นทั้งหมดในใน
อืมเซนไต
โอ
ส่วนชั้นสอ้ง
อ่านี่นี่นี่เห็นไหม
โอ้โห
เราไล่ดูลายเซ็น
คุณพีทนี่มีลายเซ็นแบบทุกวงการเลยนะ
ผมดูแล้ว
ทั้งพวกฮีโร่ทั้ง
เมื่อกี้แอบถ่ายมาเห็นบอกตอนแรกบอกว่าร้อยกว่าชิ้นได้ไหมเขาบอกสามร้อยกว่าชิ้นเผื่ออาจจะนับผิดนะอาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้
ทั้งพวกเล่น
อันนี้ก็จะค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นของเพจ
ครับ
Toku Spirit อะครับก็คือจะเป็นโชโดไบโอแมน ครบทั้งห้าคน
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
แล้วเขาก็จะมีใบ
มีลายเซ็นมาให้ด้วย
ตอนเซ็นมาให้
โอ้โหสุดสุด สุดๆเลยไบโอแมนไบโอแมนนี่เมื่อก่อนดังมากเลยนะ
ใช่ครับ
ดังแบบพวกยุโรปเขาก็ชอบดูกันนะ
อันนี้มันจะเซ็นสองที่ก็คือหน้ากล่องแล้วก็บนกล่อง
ข้างๆให้ด้วยเซ็นที่ตัวละคร character เขา
อืม
ของแต่ละคน
อันนี้เราจะพยายามเดินอ่านนะเดี๋ยวเราจะเน้นเน้นตัวที่มีลายเซ็นเป็นหลัก
ครับแล้วก็อะไรที่อาจจะเป็นลอตเตอรี่นิดนึง
แล้วจะเป็นตัวเด่นตัวเด่นๆที่
อ่าจริงๆมีตัวเด่นที่ตรงนี้ที่เราอาจจะข้ามไปนิดนึงครับก็อันนี้จะเป็นลอตเตอรี่ใช่ครับเป็น
ครับ
Blast Shot ครับก็คือเป็นปืนของ Nexus แต่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ก็คือเป็นสีทอง
โอ้โห
ลอตเตอรี่ความหมายก็คือเหมือนกับว่า
ลอตเตอรี่ก็คืออาจจะมาพร้อมกับ
คุณไม่สามารถ
หมายถึงว่าซื้อหนังสือ
คุณคุณไม่สามารถหาซื้อในปกติตามห้างได้
ใช่ครับเป็นเป็นซื้อจากหนังสือแล้วก็เขาจะจับฉลาก
โอ
เห้มือนลุ้นวัดดวงอีกทีนึงกลายเป็นของแรของแรอีกที
จากหนังสือ ใช่ครับ
โอ้โห
นึง
ใช่ครับโดยปกติพวกลอตเตอรี่ที่มาจากหนังสือเนี่ยจะมีแค่ประมาณห้าถึงสิบชิ้น
อืม
อื มอ๋อความหมายของลอตเตอรี่เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่
ใช่ครับก็เหมือนกับว่าเราซื้อหนังสือแล้วเราตัดคูปองไปชิงโชค
อืม
คุณมีโอกาสได้พิเศษได้ขึ้นมาอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ จับฉลาก อีกทีหนึ่ง
เออ
เนี่ยพวกนี้
อันนี้เป็นในส่วนของ power ครับ
อ่า Power Ranger ฝั่งพวกฝรั่งอะนะ
ใช่ครับ
อืม โอ้โห
ฮีฮีลายเซ็นอีกแล้วเปิดมาก็ลายเซ็นอีกแล้ว
แต่ว่าจะขาดของสีชมพู
อุ้ย อ
อืมแต่ยังอยู่ใช่ไหม
ืม
ยังอยู่ครับยังอยู่
แต่ยังอยู่นะ
อันนี้ก็จะเป็นลอตโต้เหมือนกันครับเป็น Ranger Key ของ โกไคเจอร์
อืม
แล้วก็จะมีใบเป็นใบ
โจรสลัดโจรสลัด
winning ครับก็คือเหมือนกับใบประกาศว่า
อืม
อืม
อ่าคุณเป็นผู้โชคดีนะอะไรอย่างนี้ครับ
อืมเนี่ยมันผม
อืมอืม
พลิกปึ๊บมีลายเซ็นอีกไหม
ไม่มีครับอันนี้ไม่มี
อ๋อฉบับนี้ไม่มีลายเซ็น
อืม
<laughs> อันนี้เป็นแค่ลอตโต้เฉยๆแต่จริงๆ
อืม
เป็น
ก็แพ็กเกจมันแค่ต่างกันเฉยๆครับแต่จริงๆตัว key ของเขาเนี่ยก็คือน่าจะเหมือนปกติทั่วไปอาจจะต่างกันที่แพ็กเกจแล้วก็มีอ่าตรงใบ
อืม มีใบ cer ให้อืม
ใช่ครับโซฟูบิของไรเดอร์ที่มีลายเซ็นกันครับ อย่างป้ายนี่ก็จะเป็นป้ายที่เป็นลอตโต้
อืม
แจกให้กับผู้ชนะเหมือนกันผู้โชคดี
อืม นี่คุณคุณพีได้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งมาได้ตอนหลัง
อ่าไม่ครับจริงๆได้มาจากพวกเว็บประมูล
อ๋อไปประมูลมา
ครับ
คือโอกาสที่เราจะไปเจอนักแสดงอะโอกาสมันยาก
อืม
ใช่ครับ
มันต้องได้จากคนที่ญี่ปุ่นนี่แหละ
อันนี้จะเป็นชุดผ้าครับ
ใครเข้ามานี่
นี่เป็นชุดผ้า Amazon Rider
Amazon
อุ้ย
X
X
อันนั้นฮายาโตะวะเนี่ย
ใช่ครับ
ฮายาโตะ
ฮายาโตะแล้วก็คุณฟูจิโอกะ
ถ้าฮายาโตะมีอย่างนั้นต้องมีทักนี่ต้องมีด้วยครบ
โอ้ยมีลายเซ็นแทบแทบทุกคนเลยนะทุกทุกทุกชิ้นเลยอ่ะพี่
ชุดผ้า ผมดูอย่างนี้แล้วน่า
โคตรเจ๋งเลย
น่าน่าจะหมดไปหลายสิบล้านแล้วดูแล้วอย่างนี้นะ
<laughs>
น่าจะหลายสิบล้านแล้ว
ใช่ เพราะเอาจริงของเล่นนะผมว่าหาไม่ยากเท่าไหร่แต่แต่ลายเซ็นเนี่ยเออโอ้โหฝีมือจริง
เออยังหาได้นะแต่ที่มีลายเซ็นเนี่ย
ยิ่งถ้าเป็นพวกลอตโต้ด้วยครับน่าจะค่อน
หามาได้ยังไง
เออยิ่งยิ่งไป
ข้างราคาสูงนิดนึง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลอตโต้เหมือนกันครับเป็น
อืม
This Animal ของฮิบิกิ
อื
ตัวคิงคองเนี่ยครับปกติมันจะเป็นสีขาวแต่ว่าลอตโต้เนี้ยจะเป็นสีทอง
ม อืม
แล้วก็จะมีใบรับรองเป็นใบ winning อันนี้จะเป็น โซฟโซฟบีรุ่นแรกครับจะสังเกต
อืม
โอ้
ว่าเบอร์เนี่ยมันจะไม่ได้เรียงตาม
ตามวีนะ
ตาม V ครับ
ใช่ใช่ก็จะเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่
อืม
แต่ว่า
อืม
อืม
อย่างเบอร์สามก็จะเป็น วี เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็น Stronger
อืม
อืม
เบอร์สี่ก็จะเป็น X
เบอร์ห้านี่
อ่าเบอร์ห้าจริงๆจะมีแค่จะมีแค่ไรเดอร์สองกับ
เบอร์ห้ากลับมาไรเดอร์สองอีก หก
วี สาม ที่มีลายเซ็น
เจ็ด สองอยู่ตรงนี้เออโหเขาเรียงแบบนี้นะเขาเรียง
อ่าอันนี้ก็
เออ
จริงๆต้องเรียงต้องเรียงให้ครบ
เรียงใหม่เรียงใหม่อ่ะยังมีอีก
<laughs> เพราะว่าเซตเซต
อ่ะน้องเรียง
อืม
นี้จะมีประมาณสิบ สิบสี่ตัวครับ
อันนี้คือครบเซตแล้วใช่ไหม
ใช่ครับครบเซตแล้วครับ
ออกมาแค่สิบสี่อันอ
ใช่ครับ
อื
ืม
ม
อันนี้จะเป็นกล่องรุ่นแรก
เซน
ถ้าเราเอาไปให้คุณคุราตะเซ็นเนี่ยเราก็จะได้สี่
ครับ
character เลย
ใช่ใช่แค่คนเดียวก็ได้หมดเลย
อืม
ใช่ครับ
ใช่
หรือถ้าในอนาคตมีใครมาผมก็อาจจะเอาไปให้เซ็นเพิ่ม เพื่อที่มันจะได้มีครบทั้งโชวะ
อืม
เท่าที่หาได้เพราะว่าอย่าง
อืม
Stronger เนี่ยก็คงหาไม่ได้ละใช่หรือ
ก็ไม่ไม่มีไม่มีโอกาสแล้วเออ
อืม
Rider Man ก็ไม่มีโอกาสเหมือนกัน
เออไม่มีโอกาสแล้ว
เอช เอ็ม วี แต่ว่าเป็นลายเซ็นของ วี สองครับ
จะมีลายเซ็นอยู่
อืม
ด้านนู้นก็จะเป็นพวกอุลตร้าแมนครับ
ครบเลยไหมเหมือนไล่เก็บเรื่อยๆไหม
ใช่ครับไล่เก็บเรื่อยๆครับ
คือถ้ามีอุลตร้าแมนตัวใหม่ออกมายุคใหม่ละเลวะออกมาก็ก็เก็บอีก
ใช่ครับ
เก็บต่อไปเรื่อย
แต่ว่าพักหลังจะไม่ค่อยครบละจะเก็บเฉพาะตัวที่ชอบเพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะพยายาม ตัด
อืม
ลายออกไปบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะไปแล้วมันจะล้นตอนนี้ก็ไม่มีตู้ใส่แล้ว
อืม
อันนี้เลโอครับ
เลโอ
ๆนี
โหยตัวนี้สว่ย
เลโอ
ทำท่าสวยเลย
พร้อมลายเซ็น โอ้โห มีน้องอยู่คนหนึ่งก็ชอบเลโอมากๆเนี่ย เนี่ยต้องให้เราดูซะหน่อย
อันนี้อาจจะเป็น นางเอกครับคุณยูโกะ
เอส
นางเอกจากอุลตร้าแมนเอสแล้วก็มีลายเซ็นของเจ้าตัว
อ่า
แต่เหมือนตอนนั้นมีน้องแปลออกมาแล้วได้ความประมาณว่าเหมือนให้กำลังใจผู้ประสบภัย
นี่ผมก็ ผมก็ใช้เลนส์
อืม
Google เลนส์แปลดูสิ เป็นฤดูหนาวที่หนาวเย็นซึ่งดูเหมือนว่าจะตามหลังจากเกิดภัย
แผ่นดินไหว
พิบัติแผ่นดินไหวขอขอบคุณสำหรับความมือของคุณขอบคุณมากฉันมีความยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณและให้ความช่วยเหลือได้บ้างหลิวซี่
โอ้โห
โอ้โห นี่แปล translation
อันนี้ที่จริงๆด้านหลังเนี่ยจะจะมีผู้เกี่ยวข้องกับซีรีส์นี้ประมาณ ห้า คนก็คือนักแสดง
อืม
สูตร actor ผู้กำกับ
ครับ
เซ็นบนตัว soft ครับ
โอ
ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
้
เห็นไหมหนึ่งสองสามเมื่อกี้ก็บอกห้าแสดงมีข้างหลังอีก
ครับ เออ
มีด้านหลังอีกสองครับ
สอง นี่นี่สี่ห้า
อืมโอ้โห
โอ้โห
กลายเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
อืม
ตอนนั้นซื้อมานักแสดงยังไม่เสียชีวิตครับก็ก็ก็เลยไม่
เออโอ้โห
ใช่ใช่ดูเซ
ค่อยแพงเท่าไหร่
ครับตอนนี้คูณคูณ
เว่น
ปัจจุบันใช่ครับ
คูณ
ปัจจุบันคูณเข้าไป
คือคือเราเราเราก็ไปดูของเล่นตามบ้านคนรู้จักเยอะเนาะแต่เราก็ไม่เห็นแบบอย่างนี้เนาะ
คูณเข้าไปอีก ใช่ เออไม่เคยเห็นมีใครลายเซ็นอะไรขนาดนี้มาก่อน
เออ ข้างหลังข้างในยังมีเยอะเลยเนี่ยอีกเยอะเลยเนี่ยไม่ใช่น้อย
เหมือนครั้งล่าสุดที่เราเคยมีนักแสดงมาที่ประเทศไทยครับ ผมได้เอาอุปกรณ์ไปให้เขาเซ็นเหมือนกัน แต่จะอยู่ทางด้านนี้ อันนี้คือจะเป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่ครับ ที่มาเมื่อปีที่แล้ว
ๆอ๋อ
โอ้
ส่วนรูปตอนเซ็นจะอยู่ด้านหลัง
แสดงว่าอันนี้อันนี้อันนี้ตามไปเจอตัวจริงเลย
อันนี้ตามไปเจอตัวจริงเลยครับ
อ๋อ
โอ้
ก็คือรูปตอนเซ็นผมได้ถ่ายแล้วก็ เก็บไว้เหมือนกัน เพื่อที่จะได้เป็น record ว่าอ่ะ
อืม
นักแสดงเซ็นจากมือนักแสดงจริงๆนะ
อืม นี่ดูด้านหลัง
เอ้ย
นี
นี่ขอ่งแท้นี่ ของแท้เลย
อันนี้ก็เหมือนกันครับ จะมีด้านบน
อืม
อย่างนี้ต้องคอยติดตามข่าวเนาะยิ่งคนที่เราชื่นชอบมาเมือง
กับด้านล่าง
อืม
ไทยเนาะ ต้องไปหา
ได้
เนี่ยครับ
อ่ะเอามาก่อน
อืมเออ เขาก็ยังหนุ่มๆอยู่นะ
อ่า อันนี้มันยังเป็นยุคใหม่อยู่ครับ
ยุคใหม่
ยุคใหม่
ยุคใหม่ ซึ่งเขาก็ยังวัยรุ่นน่าจะอายุประมาณไม่เกิน ไม่เกินสี่สิบ
สิบ
ใช่ครับประมาณ
เออ
สามสิบ นิดๆ จริงๆก็อาจจะรีวิวได้ไม่ครบถ้วน เพราะว่า
ใช่ใช่ไม่
<laughs> ค่อนข้างเยอะมาก
มันข้างๆเยอะแต่เราตอนนี้เราพยายามดูที่มีลายเซ็นน่ะ
สโคปอ่ะครับ
นี่ยังครึ่งนั้นนี่เขาได้ข่าวว่าจะมีอีกห้องนึง
ใช่
อีกห้องหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพวกอ่ารูปภาพเกี่ยวกับพวกอ่า
ใช่ครับรูปภาพวิดีโอซีดีหนังสือครับ
วิดีโอลอตโต้
เออ
หนังสือต่างๆเดี๋ยว
การ์ด
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกห้องหนึ่ง
ครับ
เออไปดูอีกห้องหนึ่งกันดีกว่า